นั่งพักดื่มกาแฟ บีได้ละหนึ่งถัง แต่ว่าอันนี้ยังไม่เต็มดีเท่าไหร่ แล้วก็อันนี้เกินครึ่งถังมาแล้ว แล้วก็อยู่ที่รถอีกครึ่งถัง ดูพี่ปา พี่ปาโบกมือหน่อยจ้าสาววาริน in Finland ร้อนมาก ร้อนสุดๆเลย
ขนาดร้อนยังมียุงนะ
บีใส่เสื้ออย่างนี้ ใส่เสื้อที่มันเป็นแบบว่าเสื้อกล้ามอะแล้วก็อันเนี้ยที่มันเป็นแบบตะข่ายอะแล้วลมอะมันก็พัดอะเออ พัดผ่านแล้วก็เอาหมวกไปข้างหลัง เพราะว่าเอาหมวกมาข้างหน้าแล้วมองไม่เห็นจ้ะ เออ มองไม่เห็น บีไม่ค่อยชอบแบบว่า ชอบแบบว่าวิสัยทัศน์กว้างไกลอะไรอย่างเงี้ย เวลาแบบเออมีคนจะแถวนี้หรือเปล่าหรือนู่นนี่นั่นเงี้ย บีจะได้มองเห็นชัด เพราะว่าถ้าใส่หมวกอะมันจะแบบเห็นแคบๆเงี้ย เออ ก็แบบจะแบบว่า safe safe หน่อยนั่นแหละ แต่ดีคือแบบยุงไม่ค่อยนี่ แต่กลัวอะไรรู้ป่ะพี่ปากลัว paarma ไอ้ที่ตัวดูดเลือดอะ โอ้ยแล้วมันจะเจ็บมากเลยอะแล้วมันก็จะแบบจี๊ดลงไปที่แบบเนื้อเราอะไรเงี้ยเอออันนั้นนะแล้วมันก็จะเป็นแบบเนื้อเราก็จะพองขึ้นมา อันนั้นอะคือแบบแล้วจะคันแบบคันตลอดเลยอะเออนั่นแหละเราก็ต้อง save ไว้หน่อย แล้วก็อันนี้ในกระเป๋าอันนี้ก็จะมีลูกอมลูกอมอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่กางเกงแบบนี้มันก็จะระบายได้ดีแล้วก็ <laughs> บูทบูทคู่ใจของบีนั่นเองเออตอนนี้ก็ตักเหลืออีกประมาณ คิดว่าน่าจะได้อันนี้ประมาณ 1-2 ครั้งอะก็จะได้ 2 ถังครึ่ง เพราะว่าวันนี้บีจะเอาแค่ 2 ถังครึ่ง แล้วก็เลือกแล้วมันก็จะได้ 2 ถังพอดีอย่างเงี้ยแล้วก็ส่งลูกค้าเดี๋ยวลูกค้ามาเอาตอนเย็นเนาะนั่นแหละ ก็น่าจะกลับบ้านนั่นแหละอีกชั่วโมงนึงบีรอพี่ปาเนี่ยให้พี่ปาตักไปเรื่อยๆไม่รีบ เดี๋ยวค่อยไปดูตอนจบว่าจะได้กี่ถังว่าผลไม้เราเป็นยังไง
แต่ว่าต้องบอกว่าปีเนี้ยผลไม้อะน้อยมากเลยปีที่แล้วอะบีก็มาเก็บตรงเนี้ยแหละ เก็บตรงเนี้ยแหละ เนี่ย ตรงเนี้ยโล่งๆอย่างเงี้ยเฉพาะที่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยได้สี่ถังคิดดูปีที่แล้วอะไม่ได้ไปไหนเลย เออแล้วก็พักแล้วก็อะไรเงี้ย แต่ว่าปีเนี้ยคือแบบโอ้โหห่าง ห่างทุกคนปกตินี่ยังไม่ได้ตักนะข้างในดูไม่มีเลย เออ แต่ดีแค่ว่าผลไม้มันลูกใหญ่ไงผลไม้มันลูกใหญ่ แต่คือมันยังไม่สุกฉ่ำแต่ว่าบางอันก็สุกแล้วอะไรเงี้ย อันเนี้ยคือคำว่าสุกเพราะว่าไอ้จุกอะมันหลุดเอง มันก็จะมีแบบนี้ด้วยที่แบบว่ายังไม่สุกอันนี้ก็จะมีความเปรี้ยวหน่อย แต่ว่าไอ้ที่หลุดอะก็จะหวานกว่า เคี้ยวเนี่ยรู้เลยนั่นแหละเฮ้ยอะรอดื่มกาแฟรอมาถึงบ้านพักร้อนแล้วจ้าทุกคนพี่ปากลับไปแล้วเนาะก็เดี๋ยวบีจะมานั่งทำความสะอาดนะคะ อันนี้คือกล่องที่ต้อง เดี๋ยวมาจัด เรียงกันแต่ว่าก่อนอื่นเลย เดี๋ยวจะให้ดูโอ้ยผลไม้ทุกคนโอ้นี่นะคะบีก็ได้หนึ่งสองถ้ารวมกันอันเนี้ยก็จะได้สามถังพอดี แต่ถ้าเลือกแล้วเนี่ยอาจจะแบบสองถังครึ่งอะไรประมาณนี้เนาะคือช่วงท้ายๆอ่ะที่เราออกมาที่มันอยู่ใกล้ๆกับรถอ่ะคือแบบมีแต่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอะตอนเราเข้าไปคือมันมองไม่ชัดไงทุกคนเพราะว่ามันแดดอะเนาะเออมันก็เลยมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่บีก็เลยคิดว่าข้างบนน่ะมันจะเยอะกว่าเงี้ยก็เลยบอกพี่ปาให้ตรงดิ่งขึ้นไปเลยเพราะว่าเคยไปเก็บข้างบนไงอย่างที่บอกไปคือแบบนั่งแป๊บเดียวคือแบบได้สี่ถังอะเออเนี่ยแหละ บีก็เลยประมาณนี้ พี่ปาน่าได้สองถังมั้งมา เดี๋ยวบีจะมานั่งเตรียมสถานที่นะคะ แล้วก็ นั่งเก็บทำความสะอาดไป เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าจะมาเอาตอน6โมงกว่าๆนะคะ ลุยเลย เมื่อกี้นั่งดื่มกาแฟไป โอ้ยโอเค มีแรงละ ลมเย็นๆ บีมีที่เลือกอ่ะสองอัน อันนี้จะเป็นพลาสติกนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยก็คือดีอย่างเสียอย่าง อันนี้คือว่าถ้าสมมติว่าลูกเล็กอ่ะ มันก็ยังคือลูกเล็กไม่มากอ่ะทุกคน มันก็ยังแบบว่ายังไม่แบบว่า ร่วงทะลุลงไปอ่ะ แต่ว่าถ้าสมมติว่ามีน้ำหวานออกมาอย่างเงี้ย มันก็จะติดไงทุกคน มันทำให้เราเลือกยากนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบีจะมีอันนี้ อันนี้ของแม่ย่านะคะ อันนี้จะเป็นแบบว่าเป็นแบบยาวเนาะ ซึ่งมันจะไม่ติดเลย คือมันดีมากๆเลยเนาะ แล้วก็พวกขยงขยะบนไม้แบบ กิ่งไม้อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบร่วงออกแบบดีมากๆเลยบีชอบมากๆเลยเนาะ ก็เดี๋ยวจะใช้อันนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเลือกเลย ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะร่อน พวกขยะพวกลูกเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะร่วงที่แบบลูกเหี่ยวๆอะไรอย่างเงี้ย ดีหน่อยที่ลูกค้าเบียร์คือแบบว่าพวกจุกพวกอะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย คือแบบเราก็ไม่จำเป็นต้องเอาออกอะไรเงี้ยเออเขาก็แบบเอาอะไรเงี้ยแต่เราก็ต้องเลือกที่แบบว่าลูกเหี่ยวลูกอะไรอย่างเงี้ยออกด้วย แต่บางทีแบบเราเห็นแล้วแล้วมันก็แบบขัดหูขัดตาว่างั้นเถอะเออเราก็เอาออก <laughs> เพื่อความสวยงามอ่ะเออ ลูกแดงๆอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะเลือกทิ้งเนาะนี่ก็จะเขี่ยๆลงไปทุกคน เขี่ยๆลงไปนี่นะคะ มันก็จะเลือกง่ายเลือกไม่ยาก และยิ่งถ้าสมมติว่าอุ้ยลมดีมากเลย โอ้ จะบอกว่าถ้ายิ่งตอนที่มันสุกนะคะ คือสุกจัดๆอะทุกคน คือแบบ ตอนตักอะแทบจะไม่มีแบบว่าขยะมาเลย แล้วก็ทำความสะอาดง่ายมากทุกคน แค่เขย่าเขย่าอะประมาณอะต่ออันเนี่ยประมาณ5นาทีอะเสร็จอะคือแบบง่ายมากเลย แต่ตอนนี้คือแบบมันมีอย่างเงี้ยเออเพราะว่ามันยังไม่สุกจัดๆไงทุกคน นั่นแหละ ไอ้ลูกแดงเราก็เลือกออก นี่เนาะ เนี่ยเห็นแล้วบีก็อดใจไม่ไหวทุกคนก็ต้องดึงออกอยู่ดี อันนี้บีขายให้ลูกค้านะคะ ก็50ยูโรต่อถัง ก็จะเป็นเงินไทยเท่าไหร่ล่ะ 50คูณ37ไป ค่าเงินอาจจะขึ้นลงบวกลบ1บางทีก็38บางทีก็37 36อะไรอย่างเงี้ยก็ตีไปซะ37เนาะ37คูณ50นั่นนะคะ ก็จะได้เป็นเงินไทยเนาะ ต่อถังนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกไปว่าบีจะไม่ทำให้ตัวเองเหนื่อยมากว่างั้นเถอะทุกคนเพราะว่าบีก็มีงานประจำทำอะเนาะ ก็ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่แบบว่าเก็บเกี่ยวของคนที่มาจากเมืองไทยนะคะ แล้วก็คนไทยที่อยู่ที่ฟินแลนด์เนี่ยแหละ ที่เขาแบบไม่มีงานทำอย่างเงี้ย ก็หารายได้พิเศษทำก็คือหารายได้พิเศษด้วยการที่ไปเก็บผลไม้เนี่ยแหละ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าเออทุกคนต้องไปเก็บอะไรเงี้ยแต่หลายคนก็คือไปเก็บเพราะตังมันอยู่ที่ป่าทุกคนเออก็ไปหาก็ ได้ออกกำลังกายด้วยเหงื่อออกเยอะอะไรเงี้ย ได้ไปชมป่ากินข้าวป่า <laughs> ก็สนุกดี ได้ตังค์ด้วยอะไรเงี้ยแต่ต้องแลกด้วยความที่แบบเหนื่อย และปีนี้ผลไม้ไม่เยอะอะทุกคนโอ้โห คือแบบแล้วมันร้อนมากทุกคนมันร้อนมาก แต่วันนี้คือแบบดีหน่อยลมอะมีลม ก่อนหน้านี้คือแบบโอ้โหแทบไม่มีลมเลย เข้าป่าต้องเอาน้ำเข้า แล้วก็เอาน้ำไปด้วย แล้วก็เอาขนมหวานหมายถึงว่ามีลูกอมอะไรเงี้ยก็ต้องเอาติดกระเป๋าไปด้วย เพราะถ้าเราว่าน้ำมันแบบน้ำตาลไม่พออย่างงี้ใช่ไหมมันก็ไม่โอเค เดี๋ยวมันวูบในป่าได้อะไรเงี้ย นี่ บีไม่รู้ว่าปีนี้ ทางเมืองไทยเขามาเก็บผลไม้กันหรือเปล่า ไม่ได้ติดตามข่าวอะทุกคนไม่ได้ติดตามข่าว ว่ามีบริษัท รับมาเก็บผลไม้ไหม เนี่ยเห็นก็ อดที่จะหยิบไม่ได้เนาะ แล้วป่านะทุกคน แล้วป่าที่ฟินแลนด์นะคะเดี๋ยวมีคนมาถามว่าไปเก็บที่ไหนได้ก็คือสามารถเก็บได้ทุกที่เลยเนาะทุกที่เลยนะคะใครจะ เห็นป่าแล้วก็อยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยก็คือเก็บได้เลยเพียงแค่ว่าเราไม่เข้าใกล้บ้านคนเพราะว่าในป่าบางทีตักไปปุ๊บอ้าวเจอบ้านพักร้อนคนอื่นอยู่ในป่าอะไรเงี้ยเพราะคนฟินอ่ะเขาจะชอบมีบ้านพักร้อนอ่ะอยู่ในป่าไงทุกคนเออก็ ไม่เข้าใกล้บ้านพักร้อนเขาแค่นั้นเองนะคะรอบๆนอกก็คือเก็บได้หมดเลย เนาะแม้กระทั่งแบบสวนที่มีเจ้าของเนี้ยก็ไปเก็บได้เนาะ แต่ยกเว้นว่าไอ้ที่เขาปิดประตูอ่ะทุกคนไม่ให้ขับรถเข้าไปอ่ะอันนั้นก็ต้องละไว้ฐานที่เข้าใจคือแบบว่าเออเขาไม่ให้เข้าก็คือไม่ให้เข้าอ่ะ <laughs> เออนั่นแหละอันนั้นก็อย่าไปฝืนเขาเนาะ นั่นนะคะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยก็คือทุกคนสามารถแบบเก็บได้เท่าไหร่ก็เก็บนะคะคือ ตามกำลังเลยเนาะ แล้วก็เอาไปขายแล้วก็ไม่ต้องเสียภาษีนะคะก็คือได้เต็มเต็มเลย ได้เต็มเต็มเลยนี่สมมติว่า ถ้าสมมติว่าแบบได้วันหนึ่งอะร้อยอย่างบีอย่างเงี้ยขายแบบ วันละ100 ยูโรใช่ไหมสองถังเนี่ย ถ้าเก็บทุกวัน เก็บทุกวันนะก็จะได้3,000 ยูโรคิดดู เยอะมากเลย3,000ก็แสนกว่าทุกคนเนี่ยอันนี้เสร็จแล้วนะคะหนึ่งอัน นี่ ถึงว่าไงคนไทยก็แบบอยากจะมาเก็บนะคะ แต่ว่าต้องดูด้วยนะ อันแรกลงไปแล้วก็ประมาณนี้ค่ะ บีจะบอกว่าแล้วก็ต้องไอ้นี่ด้วยนะ คือแบบว่า ไม่ใช่ว่าเราจะมาที่ฟินแลนด์แล้วก็มาเก็บแล้วก็ไปขายเลยอะไรเงี้ยนะคะ เพราะส่วนมากแล้วเนี่ยที่เราเก็บขายกันเนี่ยได้50กิโลเนี่ยหมายถึงว่าเราเก็บให้ลูกค้านะคะ ก็คือแบบว่าไม่ใช่บริษัทที่เขานำคนเข้ามาเพื่อที่ว่าเอามาเก็บแล้วก็ให้บริษัทเขาอ่ะ อันนั้นน่ะจะได้1กิโลต่อ1ยูโรหรือ2ยูโรเนี่ยทุกคน ซึ่งมันน้อยมากๆเลยเนาะ ซึ่งมันน้อยมากๆเลย แต่ว่าเขาเก็บโดยไม่ต้องทำความสะอาดนะคะ นั่นแหละ เก็บแล้วก็ใส่ ถัง เก็บใส่ถังอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีที่คาดใช่ไหมนั่นแหละ เก็บอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นั่นแหละชั่งกิโล แล้วก็บริษัทก็แบบรับไปอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละ แต่ว่าอันเนี้ยเราเก็บแล้วเราต้องมานั่งทำความสะอาดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยราคามันก็จะต่างกัน แล้วก็ลูกค้าที่ฟินแลนด์นะส่วนมากอ่ะเขาก็จะ เรียกว่าอะไรอ่ะเขาก็จะสั่งกับคนที่เขาเคยสั่งอ่ะทุกคนเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าหนึ่งแหละเขาเชื่อใจว่าเราอ่ะเก็บในที่ที่แบบว่าเพราะป่าที่ฟินแลนด์อ่ะเยอะมากๆเลยป่าแถวบ้านเราก็เยอะแต่ว่าป่าแถวบ้านแถวในเมืองอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ได้ออกมาไกลเหมือนกับที่เราเก็บเนี่ย เขาจะพาหมานะคะน้องหมาเนี่ยไปเดินในป่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนเขาก็กลัวว่าเอ้ยเดี๋ยวจะมีหมาฉี่หมาขี้หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ไปเก็บอะไรเงี้ยนั่นแหละเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยลูกค้าที่ซื้อเราอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบว่าเชื่อใจอะไรอย่างงี้เนาะ เคยซื้อกับใครเขาก็จะซื้อกับคนนั้นอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นแบบถ้าบีมีออเดอร์เยอะอย่างเงี้ยแล้วบี ไม่ได้มีเวลาไปเก็บเพราะบีทำงานประจำใช่ไหมบีก็จะให้เพื่อนนะคะให้เพื่อนนะเก็บมาให้บีก็จะรู้ว่าอ๋อเพื่อนไปเก็บมาจากที่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วส่วนมากอ่ะคนฟินเขาก็จะถามว่าเธอไปเก็บจากที่ไหนมาอะไรเงี้ยเนี่ยที่ก่อนที่เขาจะสั่งบีเงี้ยเขาก็ถามบีว่าบีไปเก็บที่ไหนมาบีก็บอกเก็บแถวบ้านพักร้อนเขาก็โอเคอะไรเงี้ย แล้วส่วนมากลูกค้าบีก็จะเป็นเพื่อนที่ทำงานแล้วก็เพื่อนพี่ติ๊กอะไรประมาณเนี้ย โอ้โหลง นั่นแหละ ก็จะประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็บีจะบอกว่าอะไรอีกอะ อ๋อแล้วก็เข้าป่าอะไรเงี้ยบางคนน่ะที่เขาที่มาเหมือนกับ ไม่ได้มากับบริษัทอย่างเงี้ยทุกคนเออแล้วเห็นเพื่อนไปเก็บแล้วอยากไปเก็บมั่งแบบพวกเราอะไรเงี้ยเออแล้วไม่ชินป่าทุกคน มันอันตรายมากเลยนะ เพราะว่าถ้าเราเก็บไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยอ้าวเงยหน้าขึ้นมาอีกทีนึงเอ้า เพื่อนหายไปไหนหมดหรือว่าแบบเอ้ยจะกลับยังไงอย่างเงี้ย เพราะว่าคำว่าป่าฟินแลนด์คือป่าคือป่านะคะ ทุกคนเพราะว่า มันเยอะทุกที่อ่ะทุกคนเออแล้วมองไปอย่างเงี้ยมันก็จะเหมือนเหมือนกันหมดนะถ้าจำไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอันตรายกับตัวเองมากเลย นั่นแหละเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบีคิดว่าน่าจะมีเพื่อนหรือคนสองคนเออแบบไปด้วยอะไรประมาณเนี้ยเอออย่างน้อยก็ได้คุยกันอย่างน้อยก็เออแบบอ่ะอีกคนนึงหลงป่าแล้วยิ่งแบตเตอรี่แบตโทรศัพท์หมดอย่างเงี้ยโอ้โหหนักเข้าไปใหญ่เลยนั่นแหละเพราะส่วนมากอะคนฟินเขาก็จะแนะนำนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเข้าป่า ถ้าเข้าคนเดียวหรือเข้ากับเพื่อนอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ ก็ให้โหลดนะคะแอปพลิเคชันน่ะ112 112ถ้าสมมติว่าเราหายเราก็กดเลย แล้วมันก็จะขึ้นเป็นเขาเรียกว่าอะไรขึ้นที่อยู่หมายถึงว่าเราอ่ะอยู่ณตำแหน่งไหนของป่าอยู่ตรงไหนว่างั้นเถอะของฟินแลนด์นั่นน่ะ ตำรวจก็จะมาหาเราเจอได้โดยง่ายเขาจะรู้ตำแหน่งเราอะทุกคนเออมันมีตำแหน่งนั่นแหละนั่นแหละ อันนี้คือดีมากๆเลยนะคะ แต่เพียงแค่ว่าไอแอปพลิเคชันเนี้ยมันจะกิน แบตอะเร็วมากเลยทุกคนแบตไปเร็วมากเลยแต่ว่าก็เพื่อความปลอดภัยเนาะ นั่นแหละ ก็จะประมาณนี้แหละ ก็ถ้ามีคำถามอะไรนะคะ ก็สามารถที่จะแบบว่าพิมพ์เข้ามาถามบีได้นะ ก็เดี๋ยวจะถ้ามีเวลาก็เดี๋ยวจะรีบตอบให้นะคะ ช่วงนี้คือแบบว่า เก็บเห็ด <laughs> เก็บเห็ด เก็บผลไม้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยว holiday บีจะหมดแล้วทุกคนเออ holiday จะหมดแล้วนะคะบีก็เนี่ยแหละ รีบรีบนะคะ เก็บเห็ดเก็บผลไม้เนาะตามออเดอร์ลูกค้าอ้อบีจะบอกว่าไอปีเนี้ยเนาะ คนเก็บเห็ดขายอะทุกคน เยอะมาก เนื่องด้วยว่าอย่างที่เห็นไปว่าเห็ดมันเยอะขนาดไหนใช่ไหม คือเห็ดมันเยอะมากๆเลยทุกคน แล้วคนฟิน คนเวียดนามคือคนแบบ ต่างประเทศว่างั้นเถอะทุกคน แล้วก็คนฟินด้วยเนี่ยแหละ รวมถึงคนไทยแล้วเนี่ย คือลงเฟซอะขายเห็ดอะคือบางคนอะเก็บได้เป็น10ถังเลยทุกคนเชื่อไหม คือมันเยอะมากจริง ถ้าเราไปเจอก็อย่างที่บีบอกเห็นน่ะ อย่างที่ได้ลงคลิปไปอะแล้วเห็นกันอะเออ ถ้าไปเจอที่ที่หนึ่งที่มันเยอะๆอะทุกคน มันก็3-4ถังแล้วอะคิดดู เออ ไอตรงที่บีไปเก็บกับพี่ปานั่นน่ะ ถ้าสมมติว่าบีเก็บคนเดียวอะบีก็ได้3ถัง แต่นั่นบีเลือกเอาเฉพาะแบบอันใหญ่ๆไง แล้วก็บีก็ขายให้เพื่อนที่ทำงานด้วยนะคะ แต่ถ้าสมมติว่า แต่ว่าบีไม่ได้ลงขายแบบเหมือนกับที่เขาลงขายกันอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเออเพราะว่าบีจะอบเนาะจะอบเก็บไว้นะคะนั่นแหละ ก็แต่ถ้ามีคนซื้อก็ขายอะไรเงี้ย ก็จะเป็นเพื่อนๆกันอย่างเงี้ยเออนั่นแหละ ก็จะประมาณนี้ อันนั้นน่ะก็หนึ่งถังหนึ่งถังแบบนี้แหละถังบลูเบอร์รี่เนี่ย ก็จะ มัน10 ลิตรใช่ไหม10 ลิตรเขาก็จะขายเนี่ย50 ยูโร ต่อถังหนึ่ง45หรือ50 ยูโรต่อถังก็คือแล้วแต่คนอะไรอย่างเงี้ย ปีนี้ก็เลยแบบว่าเป็นคล้ายๆแบบปีทองของคนที่แบบเก็บขายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเห็ดเยอะมาก ก็คือคิดดูถ้าสมมติว่าขายเห็ด ได้อะ คือมันง่ายกว่าแล้วก็สบายกว่า เก็บบลูเบอร์รี่นะ <laughs> เพราะเก็บบลูเบอร์รี่เก็บปุ๊บแล้วก็ต้องมานั่งเลือกอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เมื่อยกว่าเก็บเห็ดเยอะมากทุกคนเยอะมากๆเลยบอกเลยนะคะเพราะกว่าจะเต็มถังนึงอะใช้เวลา1 ชั่วโมงถ้าสมมติว่ามีเยอะๆอาจจะครึ่งชั่วโมงหรือว่ามากกว่าครึ่งชั่วโมงแต่นี่คือแบบว่า1 ชั่วโมงต่อถังค่ะทุกคนแล้วคือแบบมันต้องเก็บตลอดเวลาอะไรเงี้ย แล้วผลไม้น้อยๆอ่ะปีนี้อย่างที่บีบอกไปอ่ะโอ้โหนั่นแหละเมื่อยนะคะคือเมื่อยมากๆเลยต้องยอมรับเลยว่าเมื่อยมาก วันแรกที่ใครเริ่มไปเก็บเนี่ยคือแบบมันจะปวดหลังแบบทุกคนมันจะปวดร้าวอ่ะอยู่ประมาณน่ะ2-3 วัน หรือแม้กระทั่ง4 วันเลยหลังจากนั้นอ่ะมันถึงจะแบบเริ่มดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบีก็เลยไม่ เขาเรียกว่าอะไรทรมาน <laughs> ทรมานสังขารตัวเองเก็บได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นอะไรเงี้ยแต่ส่วนมากก็จะประมาณนี้แหละเก็บแบบ2 ถังครึ่ง3 ถังเงี้ยแล้วก็มานั่งเลือกให้ลูกค้าอะไรเงี้ยเพราะว่าบีไม่อยากให้แบบว่า ผลไม้เก่าให้ลูกค้าอย่างเงี้ย เก็บเนี่ยตอนนี้ประมาณบ่าย 2ใช่ไหมเดี๋ยวตอนเย็นลูกค้าก็จะมาเอา6 โมงเย็นอะไรเงี้ยก็คือแบบเก็บมาปุ๊บแล้วก็ขายไปเลยต่อวันวันต่อวันอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นอย่างนี้มากกว่า นะคะแต่ว่าถ้าใครมีห้องเย็นอย่างเงี้ยก็อ่ะก็อีกเรื่องก็เรามันก็สามารถเก็บได้แบบวันสองวันอย่างงี้ใช่ไหม นั่นแหละ คนฟินก็จะเอาไปทำพายนะคะเนี่ยบลูเบอร์รี่พวกเนี้ยเอาไปทำพายแล้วก็เอาไปกินกับข้าวโอ๊ตตอนเช้าอะไรเงี้ยเขาจะเข้าช่องแข็งเหมือนพี่ติ๊กอะเหมือนพี่ติ๊กอะบีเก็บให้พี่ติ๊กเนี้ย แพ็คใส่ถุงแล้วก็เข้าช่องแข็งแล้วตอนเช้ากินกับข้าวโอ๊ตอะแล้วก็เทลงไปแบบมันจะได้แบบวิตามินแบบ เต็มที่เลยอะไรเงี้ยเนาะ ก็จะประมาณนั้นค่ะ อ่ะเดี๋ยวบีจะต้อง เร่งมือแล้วเพราะว่าตอนนี้บ่าย 2 โมงครึ่งแล้วมั้งจะบ่าย 3แล้วมั้งเพราะว่ามันต้องใช้เวลาเลือกพอสมควรอ่ะทุกคน เพราะว่าถ้ามีจุกเนี่ยบีก็ดึงออกเนี่ยแหละมันก็เลยช้ามันก็ ข้ามไปไม่ได้เนาะ <laughs> ข้ามไปไม่ได้อ่ะ นั่นแหละ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเก็บเห็ดนะคะ เพราะว่าโอ้โหเห็ดตอนนี้คือแบบบ้านพักร้อนทุกคน เยอะ เยอะมาก แล้วก็ดอกใหญ่มากตอนเนี้ย <laughs> แต่บียังไม่มีเวลาเก็บเลย ยังไม่มีเวลาเก็บเลยค่ะ อยากจะมีแบบว่า เป็นโคลนนิ่งอะตอนเนี้ย เนื่องด้วยว่าเรามีบ้านพักร้อนอะเนาะมันก็ต้องแบบ โอ้ ทุกอย่างก็ออก เนี่ยแหละ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะเป็นเห็ดผึ้งหวานละ เห็ดผึ้งหวานละ อ่ะโอเค ถ้างั้นน่ะบีขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามตลอดมานะคะ ขอบคุณที่ ไม่ข้ามโฆษณาบี <laughs> ขอบคุณมากๆที่ไม่ข้ามโฆษณาบีเนาะ แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันนะคะ เยอะมากๆเลยเนาะ ก็บีอ่านนะคะ อ่านทุกคอมเมนต์เลย แล้วก็เขาก็ ไลค์ให้เนาะ ก็หมายถึงว่าบีอ่านแล้วอะไรอย่างงี้เนาะ อ่านไปก็ขำไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ช่องบีก็อย่างที่ได้ติดตามกันนะคะ ก็จะไม่มีดราม่า ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า อย่างที่บีบอกไปมันจะเสียสุขภาพจิตกันเนาะ ทั้งคนทำคลิปแล้วก็คนที่ฟังด้วยอย่างเงี้ย บีไม่ใช่แนวนั้นนะคะ ต้องบอกไว้อีกทีนึงนะคะ นั่นแหละก็เดี๋ยว อุ้ยมาดูกันดีกว่า ใกล้ๆใกล้ๆ เห็นไหมอันเนี้ยมันจะไม่ค่อยติดดีๆ มานี้เลย เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย